สวัสดีครับ วันนี้นะครับนะเราจะมาดูในเรื่องของการ เช็คข้อมูลนะครับในการกรอกข้อมูลนะครับนะ โดยปกตินะครับนะเวลาเรากรอกข้อมูลนะครับนะ เราก็จะทำการตรวจสอบใช่ไหมครับว่าข้อมูลที่เรากรอกนะครับนะ ซ้ำหรือไม่นะครับนะในการตรวจสอบนะครับนะ ในการตรวจสอบนะครับ ก็ หมายถึงว่านะครับนะตรงนี้นะครับนะเช่นนี่คือข้อมูล ลูกค้านะครับนะ เมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้านะครับนะหรือว่า เราต้องการที่จะกรอกข้อมูลนะครับ กรณีที่เรา กรอกซ้ำนะครับนะกรอกซ้ำก็คือหมายถึงว่าเรากรอกเช่นผมกรอก นะครับลูกค้านะครับเวลาเรากรอกข้อมูลเยอะๆเราอาจจะตาลายใช่ไหมครับ ลูกค้า นะครับ2นี้นะครับ ถ้ามีการกรอกเข้าไปนะครับนะก็ต้องมีการแจ้งเตือนขึ้นมาใช่ไหมครับว่าค่านี้ นะครับประมาณว่าค่านี้มีการ มันซ้ำนะครับมันซ้ำเนาะเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น2นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับนะก็จะมีการใช้ฟังก์ชันใน Excel นะครับ ในการ ตรวจสอบนะครับนะตรวจสอบเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการทำนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ถ้าเรากดลองใหม่นะครับมันก็จะทำการ กรอกข้อมูลเข้าไปแต่ว่ามันเตือนขึ้นมาแล้วเนาะแต่ถ้าเรายกเลิกเนี่ยนะครับยกเลิกปุ๊บมันก็จะยกเลิกตรงนี้ให้นะครับ แต่ถ้าเรามั่นใจเนาะว่าเราจะกรอกซ้ำนะครับ เรากรอกซ้ำอย่างนี้นะเรากด enter ใช่ไหมฮะ แล้วเราลองใหม่ปุ๊บนะครับมันก็จะลงมานะครับเนี่ยมันก็จะลงนะครับ นะมันก็จะลงแต่ว่ามันก็จะมีการซ้ำข้อมูลมันก็จะซ้ำเนาะนะครับอย่างเช่น นะครับข้อมูลก็จะซ้ำนะครับนะทีนี้ อันนี้เราก็จะไม่ให้มีการกรอกซ้ำนะครับนะ ทีนี้วิธีการในการทำเนาะนะครับในการทำก็คือนะครับนะ มันจะมีในเรื่องของการ เขาเรียกว่าตรวจสอบก่อนนะครับนะตรวจสอบก่อนนะครับ ตรวจสอบนะครับนะก็คือจะใช้คำสั่ง countif นะครับ ใช้ฟังก์ชัน countif นะครับ ตรงนี้นะครับ countif นะ มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมจะสรุปออกมาให้ดูนะครับนะ ฟังก์ชันที่1นะครับนะก็คือ countif นะครับ นะครับ countif นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการตรวจสอบนะครับก็คือในเรื่องของ การ จัดรูปแบบนะครับนะคือหมายถึงว่าเราจะทำการจัดรูปแบบนะครับนะจัดรูปแบบของตารางนี้เนาะนะครับนะ ให้อยู่ในรูปของนะครับนะ การจัดรูปแบบนะครับตัว ข้อมูลนะครับนะตัวข้อมูลว่า เราจะให้รูปแบบนะครับนะของเซลล์เนาะของรูปแบบของตารางนี้แหละนะครับนะให้อยู่ใน การจัด ข้อมูลนะครับเนี่ย นะครับว่าอยู่ในรูปแบบนะครับนะของตารางข้อมูลเนาะ นะครับนะเพราะว่าอะไรนะเวลาเรากรอกนะมันจะทำการไฮไลท์ตามนะครับนะ ทีนี้ส่วนที่2นะครับส่วนที่2ก็คือ เราก็จะทำการนะครับนะ ตั้งเขาเรียกว่าเป็นการ ตั้งชื่อนะครับเขตข้อมูลนะครับก็คือนะครับวิธีการก็คือเราเลือกข้อมูล ที่เราต้องการที่จะตรวจสอบนะครับนะแล้วเราก็ทำการใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อข้อมูลนะครับนะอย่างเช่นผมใส่ชื่อข้อมูลเนาะนะลูกค้านะครับนะ ผมเลือก นะครับแล้วผมก็ใส่ชื่อเข้าไป นะครับพิมพ์ว่า ลูกค้านะครับ นี่ลูกค้ากด enter หนึ่งครั้งเบิ้งเข้าไปนะครับ ทีนี้พอเราเอาเมาส์ไปกดที่ก่อนนะครับแล้วเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันก็จะมีคำว่าลูกค้าเมื่อเรากดคำว่าลูกค้าปุ๊บ นะครับมันก็จะเลือกเฉพาะข้อมูลที่เรา สร้างไว้เนาะนะครับอันนี้คือเป็นการ อ้างอิงนะครับนะหมายถึงว่าเป็นการบอกว่าข้อมูลเนี้ยนะครับเป็นข้อมูลอะไรนะครับนะ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะให้มีการเลือกแบบรวดเร็วเนาะยอดขายอย่างเงี้ยครับเราก็เลือกยอดขาย แล้วเราก็มาพิมพ์ลงไปนะครับบอกว่า ยอดขายนะครับแล้วก็กด enter นะครับตัว ชื่อข้อมูลมันก็จะวิ่งมาตรงนี้ถ้าผมกดยอดขายปุ๊บนะมันก็จะเลือกยอดขายใช่ไหมครับ ถ้ากดจังหวัดนะมันก็จะเลือกจังหวัดนะครับถ้ากดลูกค้ามันก็จะเลือกลูกค้าเนาะ นะครับ แต่นี่ก็คือ เป็นการตั้งชื่อเนาะ เขาเรียกว่าเป็นการ ตั้งชื่อเขตข้อมูลนะครับนะแบบง่ายๆเนาะ นะแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับนะ เราก็จะมา ทำการตรวจสอบเนาะนะครับนะ ในการตรวจสอบเนี่ยนะครับนะขั้นที่1นะครับเราต้องทำการ ตรวจสอบว่านะครับ ตัวรหัสลูกค้าเนี่ยนะครับนี่รหัสลูกค้าเนี่ย มันมีซ้ำกันไหมนะครับนะก็เลยใช้ฟังก์ชันอะไรนะก็คือ countif นะครับ พูดง่ายก็คือนะครับตัว คอลัมน์ i นี้นะครับผมก็จะ ทำการนับนะครับเท่ากับ countif นะครับ countif เนาะ นะครับ countif นะครับ ทีนี้เราจะอ้างอิงตามพูดง่ายก็คือตาม ข้อมูลลูกค้านะครับ เรากด F3 นะครับ มันก็จะขึ้นมาเนาะ เพื่อที่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะ เลือกตำแหน่งนะครับของ ช่วงข้อมูลตัวไหนนะครับนะณที่นี้ผมจะเลือกลูกค้านะครับลูกค้าก็คือเนี่ยคือลูกค้าที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะครับนะ ตอบตกลงนะครับ ก็คือเป็น range นะครับ range นะ จากนั้นก็ใส่ คอมมานะครับ ก็จะตามด้วยนะครับ criteria นะครับ criteria คืออะไรนะครับนะก็คือ ในส่วนของที่เรา เลือกนะครับผมเลือกเนี่ยนะครับเนี่ยพอเมาส์มาคลิกเลือกเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเนาะ criteria ก็คือตัวรหัสนะครับลูกค้าที่เราต้องการนับนะครับนะ จากนั้น ก็ทำการปิดวงเล็บนะครับนะ enter ปุ๊บนะครับมันก็จะทำการ นับให้เราเนาะนะครับในกรณีที่มันไม่ซ้ำเนาะมันก็จะเป็น1แต่ถ้าซ้ำนะครับนะถ้าสมมติผมใส่เป็นลูกค้า1นะครับ เห็นไหมลูกค้า1สังเกตดูมันจะซ้ำก็จะเป็น2ใช่ไหมครับถ้าซ้ำมันเป็น2นับให้เป็น2เนาะนะครับ ใจแล้วเนาะตัวนี้นะครับ ผม งั้นตรงนี้ผมลบออกเนาะนะครับไม่ได้ใช้เนาะ นะครับทีนี้เราจะมาป้องกันการกรอก ยังไงนะครับก็คือ เราก็จะไปที่ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ ก็คือการตรวจสอบ ความถูกต้องของข้อมูลนะครับนะจากนั้นเราเลือกที่กำหนดเองนะครับนะ เราก็จะใส่นะครับ สูตรก็คือสูตรเดิมนี่แหละนะครับ ก็คือเขา นะครับเขา if นะครับนี่เขา if นะครับผมพิมพ์ใหม่นะครับ เขา if นะครับ จากนั้นวงเล็บเปิดเนาะ เขา if ตามด้วยอะไรนะครับก็คือรหัสลูกค้านะครับรหัสลูกค้าที่เราต้องการไม่ให้มีการกรอกข้อมูลซ้ำใช่ไหมครับ เรากด F3 นะครับ ก็คือตัวนี้ที่เราตั้งไว้ก็คือลูกค้าเนาะเนี่ยช่วงข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือลูกค้า นะครับ แล้วก็กดตกลงปุ๊บนะครับ จากนั้นนะครับนะ เราก็จะทำการนะครับนะ ใส่คอมมาเนาะนะครับนะ เพื่อทำการตรวจสอบนะครับตรวจสอบนะครับว่า ตัว เนี่ยนะครับนะเท่ากับ1ไหมนะครับเท่ากับ1ถ้าเข้ากับ1เนี่ย นะครับเราก็ไม่ให้มีการแจ้งเตือนเนาะ นะครับแต่ถ้า มากกว่า1เนาะก็ให้มีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับนะ ก็ให้มีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ นะก็ให้มีการแจ้งเตือนขึ้นมานะ ก็จะเป็นการตรวจสอบเนาะเนี่ยนะครับก็คือ ตัวนี้เนาะตั้งแต่นะครับเนี่ย ตั้งแต่ตัวนี้ก็จะเป็น1นะครับเนี่ยนะครับนะเป็น1เนาะ ส่วน A12 นะครับ A12 ก็จะเป็นตรงนี้เนาะนะครับ A12 นะครับนะ ถ้าไม่เท่ากับ1ก็ให้มีการ แจ้งเตือนนะครับ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับจะให้ทำอะไรให้มีคำเตือน หรือว่าให้หยุดนะครับและให้มีข้อความนะครับว่า ข้อมูลซ้ำนะครับ ข้อมูลซ้ำนะครับ ตอบตกลงไป นะครับทีนี้ถ้ามีการกรอกเนาะ ลูกค้า9นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่าเนี่ยข้อมูลซ้ำเนาะเป็นการแจ้งเตือน นะครับ ให้ลองใหม่นะครับนะ ถ้าเป็น11อย่างเงี้ยนะครับเติมปุ๊บนะมันก็จะ ใส่ได้ปกตินะครับ นะตรงสูตรตัวเนี้ยนะครับนะเดี๋ยวผม copy ออกมานะครับ สูตรตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับนะว่าคอลัมน์นี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็คือ5ก็คือเท่ากับ1เนาะ ถ้าไม่ใช่เท่ากับ1นะครับก็ให้มีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับเนี่ย หมายถึงว่าตรงคอลัมน์ i เนี่ยนะครับเนี่ย คอลัมน์ i เนาะห้าม ถ้ามากกว่า1ก็ให้เตือนนะครับเตือนเป็นข้อความขึ้นมา อย่างเช่นถ้าผมใส่เป็นลูกค้า7นะครับก็จะเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็จะนำเทคนิคดีๆมา ฝากนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับ